ในมหกรรมถือศีลกินเจปี 2567 นะคะ ชาวราชธานีอโศกได้ยกกองทัพนะคะ ยกจากราชธานีอโศกมาบำเพ็ญนะคะ ที่อุทยานบุญนิยม สหกรณ์บุญนิยม แล้วก็ที่สุนี 3 แห่งค่ะ ไม่น่าจะต่ำกว่า 300 ถึง 400 ชีวิตนะคะ รวมถึงจิตอาสาที่มาช่วยงานด้วยค่ะ ตอนนี้วันที่ 8 ตุลาคม 2567 ค่ะ ผ่านมา 8 วันแล้วค่ะ โอ้เรียกว่าลูกทัพแม่ทัพทั้งหลายเนี่ยเริ่มอ่อนแรงค่ะ แต่ว่าก็ยังพวกเรายังโชคดีนะคะ ที่มีคลินิกแพทย์แผนไทยของบ้านราช หรือว่าอยู่ในความดูแลของหมอแตงไทยค่ะ ที่มาช่วยบริการค่ะ เจริญธรรมค่ะ พวกเรารู้สึกยินดีมากเลยนะคะ เห็นมีซุ้มคลินิกแพทย์แผนไทยมาบริการใครบ้างคะหมอแตงไทย
ก็ช่วงในงานนี้ก็จะบริการ ผู้ที่มาช่วยงานนะเป็นหลักเลย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจเลยเพราะว่าเห็นทุกปี ก็มันจะอยู่ในช่วงรอยต่อของฤดูกาลด้วยจาก ปลายฝนต้นหนาว แล้วคนก็จะ ทำงานหนักมากแล้วก็จะ รู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็จะป่วยกัน งานนี้เราก็จะเตรียมทั้งยาทั้งเรื่องของการนวดประคบอบอะไรพวกนี้ ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่มาช่วยงานเรา ปีนี้ก็รู้สึกว่าป่วยกันไม่ค่อนข้างน้อยเนาะ
เดี๋ยวจะถามเลขานะคะ เลขาของคลินิกแพทย์แผนไทยหมอการค่ะ ผู้ที่มารับบริการสถิติเป็นไงบ้างคะ
ก็วันละประมาณ 50 ถึง 70 คนค่ะ ก็อันนี้ก็จะลงยอดไว้ว่าเขามารับบริการอะไรมั่ง ก็จะมีนวด มีหยอดตา มีพอกเข่าอย่างนี้นะคะ ก็ดูว่าเขามาลักษณะไหนมั่งอย่างนี้ค่ะ เราก็จะรวมยอดทุกวัน จะได้รู้ว่าใน 11 วันนี้เขามาใช้บริการเท่าไหร่นะคะ
ก็ประมาณ 50 คนได้เนาะต่อวันใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ ประมาณ 50 ถึง 70 คนค่ะ ประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับกำลังหมอด้วยค่ะ
กำลังหมอด้วย
ใช่ค่ะ
แต่อีก 3 วันนี้คิดว่าจะมีนักศึกษามาจะบำเพ็ญเพิ่มไหมคะ
ก็วันนี้กับพรุ่งนี้มีมาเพิ่ม 7 ส่วนที่เหลือก็จะเป็นศิษย์เก่าแพทย์แผนไทยค่ะ ที่เขาเวียนกันมาช่วยที่อยู่ในเขตใกล้ๆแถวนี้เขาก็เวียนกันมาช่วยค่ะ
เพราะว่ามันได้รีแลกซ์ก็คือ มีการ พอกตาพอกเข่าแล้วก็นวดอะไรพวกนี้ให้ด้วย
เพราะว่าต้องอนุโมทนากับหมอแตงไทยแล้วก็ทีมแพทย์แผนไทยมากเลยนะคะ มาตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ซ่อมแล้วก็ดูแลสุขภาพของพวกเราตั้งแต่วันแรกๆวันที่พวกเรายังเรี่ยวแรงดีเนาะเราก็ซ่อมกันมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ค่ะ ก็อ่อนแรงเนาะบรรดาแม่ทัพทั้งหลายทหารทั้งหลายทหารของศาสนาทั้งหลายเริ่มอ่อนแรงกัน แต่วันนี้ค่ะทีมแพทย์แผนไทยจัดเต็มจริงๆ มาตั้งแต่มีบริการหน้าซุ้มเลยมีอะไรบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ก็เราก็จะมีทั้งจิตอาสาที่มาช่วยก็จะเป็นญาติธรรมเราที่เป็น หมอแผนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้ทางสถาบันศรีสาโศกก็ มีชุดนักศึกษาที่มาฝึกงาน แล้วก็ส่งมาช่วย ก็จะมีนักศึกษาที่ใส่เสื้อขาวๆนี่ก็จะเป็น นักศึกษาเวชกรรมไทย วันนี้ก็จะมาช่วยลงทะเบียนแล้วก็ซักประวัติให้ เราซักประวัติก็จะรู้ว่าคนนั้นควรจะรักษาแบบไหน นะครับก็มีการลงทะเบียน ลงเสร็จก็จะเข้าไป พอกเข่าพอกตาหยอดตา แล้วถ้าใครที่ปวดเมื่อยก็จะให้นวด แล้วก็ถ้าเคสไหนที่หนักมากเส้นตึงเยอะมากก็จะมีการประคบให้แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพร
เพราะว่าเหมือนน้ำที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเป็นน้ำอะไรคะ อ๋อ เพราะว่าเห็นมาตั้งแต่วันแรกเลยน้ำเนี้ยค่ะ
ครับก็จะมีเป็นหลักก็จะเป็นยาคลายเส้นเนาะ
มีเพิ่มนะคะวันนี้มีเพิ่ม
มียาคลายเส้นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยาธาตุเพื่อเวลากินอาหารแล้วท้องอืดท้องเฟ้อเราก็จะทำยาอันนี้เป็นสมุนไพรที่เราทำเองเป็นยาช่วยย่อยช่วยปรับในเรื่องของลำไส้
รับทาน
แล้วก็บำรุงกำลัง แก้ปวดเมื่อยไปในตัว
เพราะว่ารู้สึกโชคดีค่ะรู้สึกยินดีมากเลยนะคะที่เหมือนเรามีหมอมาดูแลพวกเราตลอดเพราะว่าพวกเรานับวันพอหลายๆวันแล้วมันก็เริ่มอ่อนแรงเริ่มจะเส้นตึงบ้างเริ่มจะอ่อนล้ากันบ้างนะคะแต่ว่าพอได้ซ่อมแซมร่างกายตั้งแต่ต้นๆเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะอาการเหมือนเบาลงไม่หนักกันมากใช่ไหมคะคุณหมอแตงเชิญค่ะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับก็ มาพอมาถึงข้างในเราก็จะมีการพอกตาใช่ไหมครับ
ช่วยอะไรบ้างคะ
พอกตานี่ก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาพวกที่ตาฝ้าตาฟาง พวกที่ ใช้ตาเยอะคือเพ่ง ทุกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เราก็จะมาหยอดตาให้แล้วก็พอกตาให้ แล้วก็จะมีทั้งทางด้านนี้ก็จะเป็นพอกเข่า
นี่ด้านนี้ข้อเข่าช่วยอะไรบ้างคะ
พอกเข่านี้ก็จะช่วยพวกในเรื่องของ ลมจับโปงก็หมายถึงว่าปวดเข่า
ยืนมากๆอะไรเงี้ย
ยืนมากๆใช่เดินมากยืนมากพวกนี้ก็จะช่วย
ขาแข็งเลยนะ
ดูดพิษออกจากเข่าก็จะทำให้เข่าโล่งในลักษณะแบบนี้ก็คือได้พักไปด้วยในตัว นั่งเอนแล้วก็
เกตนะนั่งเราจะหลับกันทุกคนเลยเพราะว่าได้ผ่อนคลาย
ครับสบายตัวสบาย เข่า ตรงนี้ก็จะมาในเรื่องของการนวด นวดผ่อนคลายให้เคสไหนที่หนักก็จะใช้เวลามากหน่อย เคสไหนที่ปวดเมื่อยธรรมดาแล้วก็ มีเรื่องของโอ้กำลัง ติด ขายของอยู่ขอ นิดนึงอย่างเงี้ยก็มาเราก็จัดให้ได้ตามสั่งนะครับ
ทำสั่งหายากนะคะหายาก
นวดตามสั่ง อันนี้ก็ มีนวดกดจุด
เป็นมีจิตอาสาด้วยนะคะมีแพทย์ด้วย
นี่เป็นจิตอาสาก็พี่แป๋วมาช่วยทุกปี ไม่ว่าจะงานอยู่ในวัด
แฟนมืออาชีพแล้วนะมีอาชีพ
อยู่ในวัดหรือว่าอยู่ สถานที่ต่างๆก็จะเจอกันทุกสถานที่
โอ้มีประคบด้วยใช่ไหมคะช่วยอะไรบ้างคะ
ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวแล้วก็อาการบอบช้ำมันก็จะลดลงคนป่วยก็จะสบายตัวไม่เก็บรอยมือ
7-8 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้ดูแลพวกเราเนี่ยค่ะ หมอแตงพูดในฐานะที่ตัวแทนของแพทย์แผนไทยเนาะเราได้มาบำเพ็ญตรงนี้ รู้สึกบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า ขอบคุณพวกพี่น้องเราที่ให้เราได้ฝึกทั้ง การนวดฝึกทั้งได้ดูแลแล้วก็ได้ดูแลใจเราไปด้วย คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สิ่งพวกนี้เราก็ มันก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมในแนวของพ่อครูนี้ก็คือต้องมีผัสสะ แต่ละอย่างมันก็จะเกิดขึ้นเราก็จะได้ดูใจเราไปด้วยว่า โอ้เที่ยวนี้เราไม่สามารถผ่านโจทย์ตัวนี้ไปได้นะเดี๋ยวเที่ยวต่อไปเราก็จะได้ระวังมากขึ้น
ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะนี่ค่ะก็เป็นการพิสูจน์คำสอนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะที่ชาวอโศกมาอยู่ร่วมกันแบบสาธารณโภคีเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันได้แต่ยังไม่ตายนะคะยังไม่ตาย <laughs> อาจจะมีเจ็บนิดหน่อยปวดเมื่อยแต่ก็ยังมีหมอแพทย์แผนไทยแล้วก็ทีมงานมาช่วยกันรักษาค่ะ